สวัสดีครับทุกคนโค้ชหนูนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธี ใส่รูปภาพนะครับ แล้วก็วิดีโอ หรือแบบว่าใส่เอฟเฟกต์เกี่ยวกับการโพสต์บน Facebook ง่ายๆนะครับทุกคน เวลาเราโพสต์ Facebook เนี่ยเราไม่ต้องใช้แอปอะไรตกแต่ง ให้แบบเยอะแยะมากมายนะครับ เราสามารถโพสต์ที่ Facebook แล้วก็แต่งได้เลยนะครับทุกคนวิธีการทำแบบไหนทำแบบนี้ครับ ทุกคนไปที่หน้าเฟซของตัวเองนะครับ ไปที่หน้าเฟซของตัวเอง แล้วเลือกเมนูที่เราจะโพสต์เราจิ้มไปเราจะโพสต์ ยังไงเราก็จิ้มไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปเลือกรูปภาพเนาะ ทีนี้เราต้องการเลือกรูปภาพ ที่เราจะโพสต์เราต้องการแบบไหนเราก็ไปหาเลือกมานะครับ สมมุติว่าผมเอารูปนี้ ผมก็เลือกมานะครับ ทุกคน พอเลือกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย กดตรงนี้แก้ไขนะครับ ทุกคน จิ้มไปที่แก้ไขมันก็จะเด้งมาหน้านี้ สัญลักษณ์ กุญแจซอนเนี่ยก็จะเป็นใส่เพลงนะครับ เราก็สามารถเลือกเพลงที่เราต้องการจะใส่ได้เลย
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณ
เราสามารถเลือกเพลงได้เลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ต้องการที่จะแท็กใคร นะครับ ทีนี้ก็ตัดภาพ อยากได้ภาพแบบไหนแล้วก็ตัดนะครับ ย่อขยาย เอาภาพตามเหมาะสมที่เราอยากได้นะครับ สมมุติว่าผมจะใส่ตัวอักษรก็จิ้มไปที่ตัว A ใหญ่ A เล็กตรงนี้ครับคุณ จิ้มไปแล้วก็พิมพ์นะครับ แจกไฟเบอร์ ฟรี ใส่อีโมจิหน่อยใส่ไฟลุกหน่อย อย่างเงี้ย แจกไฟเบอร์ฟรี ทีนี้ เราก็มาเลื่อน นะครับ ปรับตรงนี้ตัวหนังสือนะครับ ปรับตรงสีตรงนี้ด้านบนนะครับ จิ้มไปแล้วอยากได้ตัวอักษรสีอะไร นะครับ เราก็เลือกสีตามนี้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ถ้าเราอยากได้ตัวอักษรสีขาวเราก็จิ้มสีขาว ส่วนพื้นหลังเนี่ยก็ A ตัวใหญ่ A ตัวเล็กตรงนี้แล้วก็จิ้มนะครับ จิ้มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วอยากได้สีอะไรเราก็เลือกเอา สมมุติว่าเราจิ้มไป1ครั้ง เราอยากได้โทนสีแดง สีเหลือง สีฟ้า ก็จิ้มไป อย่างเงี้ยผมเลือกแบบนี้ พอเลือกเสร็จปุ๊บกดเรียบร้อยครับทุกคน แล้วก็ขยายใหญ่ เราก็เอานิ้วถ่างได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ พอจะใส่ใหม่เราก็ พิมพ์ข้อความ ใหม่เหมือนเดิมนะครับ 100 ชุด 100 ชุดอย่างนี้ แล้วแต่เรานะ ก็ใส่ข้อความให้น่าสนใจรับด้วย100 ชุด โอเค เราจะใส่พื้นสีอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ก็เลือกสีเอา เนี่ยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่นี้เราจะใส่สติกเกอร์หรือภาพเคลื่อนไหวนะครับ ทุกคน ก็จิ้มไปที่นี่สัญลักษณ์ตรงนี้ อันนี้ เราจะเพิ่มรูปของเรานะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้เลย เพิ่มตรงนี้นะครับ ทุกคน ปึ๊บ เราอยากใส่รูป อะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถแอดเพิ่มไปได้อย่างเงี้ยนะครับ เห็นปะ อย่างเงี้ย แล้วก็สามารถใส่ไปได้ ถ้าจะลบก็ลากมาทิ้งถังขยะตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะไม่เพิ่มรูป เราจะใส่สติกเกอร์นะครับ ใส่สติกเกอร์ เราก็ดู GIF ตรงนี้ครับ จิ้มไปนะครับ เราก็ดูสติกเกอร์เคลื่อนไหว ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ หาหมวด พิมพ์ในช่องค้นหาได้เลย สมมติว่าผมหาคำว่าฟรีอย่างเงี้ย ดูที่ว่าคำว่าฟรีมีไหม ฟรีมี นะครับ อย่างนี้ปั๊บ เนี่ยเราก็มาใส่ ย่อขยายใช้นิ้วทางเอานะครับ แค่นี้เอง เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอารูปอะไรมาใส่ก็ได้ แล้วก็เลื่อนหาดู ก็ง่ายๆแต่งรูป Facebook นะ ก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถย้าย ยืดหดขยายได้ทุกอย่างเลย ทีนี้เราจะใส่เสียงเพลง เราก็จิ้มไปที่ สัญลักษณ์นี้นะครับ ทุกคน เนี่ย แล้วก็เริ่มใส่เพลง เราก็เลือกดู เพลงอะไรที่มัน กำลังดังมั่งอะไรเงี้ยครับ ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วพิมพ์ชื่อเพลงไป
ไหนก็ไม่ท้อหนักแค่ไหนก็ไม่แพ้
จะเต็มเหมือนทำกิน
เนี่ยเลื่อนดูนะครับ ก็จะมีเพลงเยอะแยะนะครับ
ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดู
เนี่ยทุกคนลองไปเลือกดูไปใส่ดูนะ
ไม่เคย
สมมติผมเลือกเพลงนี้ก็จิ้มไปที่เพลงนี้
ฉลามชอบงับคน
แล้วมันจะมีโลโก้เพลง
ส่วนผมนะชอบคุณ
เราสามารถจิ้มที่โลโก้ก็ได้
นะแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
เราจะเอาแบบไหนเอาซ่อนๆหน่อยนะครับ
ไม่เคยเป็นมาก่อน
สมมติเอาสีดำนะครับ ทุกคน
ถูกใจเธอคนนี้นะดู
เราก็ย่อให้มันเล็ก ไม่ต้องให้มันเห็นมันบังของเรานะครับ
Oh baby only you
แค่นี้เสร็จแล้วครับ
ฉลามชอบงับคน
ย่อไว้สักที่หนึ่งเราก็ได้ภาพเคลื่อนไหว
ส่วนผมนะชอบคุณ
ที่ดูแบบมันไม่ใช่ภาพธรรมดา
นะแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
มันก็น่าสนใจ
ไม่เคยเป็นมาก่อน
นะครับ น่าสนใจ น่าติดตาม
ถูกใจเธอคนนี้นะดู
มากขึ้น หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บทุกคนก็
Oh baby only you
ดูตรงนี้ครับ กดบันทึก เห็นไหมครับ
ฉลามชอบงับคน
กดคำว่าบันทึก บันทึกหนึ่งครั้งปุ๊บกดบันทึก
ส่วนผมนะชอบคุณ
เราก็จะได้ภาพมาเก็บไว้ในตัวเครื่องเรา
นะแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
ถ้าใครอยากโพสต์ก็กดถัดไปนะครับทุกคน
ไม่เคย
กดถัดไปแล้วก็พิมพ์แคปชั่น แจกสินค้าทดลองนู่นนี่นั่นอะไรอะไรเงี้ย เราก็พิมพ์ไป เนี่ย แจก แจกฟรี แจกฟรี100ชุด รีบ รับ ด่วน ก่อน หมด นะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ใส่ สี่เหลี่ยมก็ได้แฮชแท็กนะครับให้มันเป็นตัวอักษรทึบๆหน่อยสีฟ้าๆอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาลิงก์ Line OA เรามาใส่นะทุกคน เอาลิงก์ Line OA เรามาใส่อันนี้ นะแล้วก็ไปที่ Line OA หน้าแรกของเรากดเพิ่มเพื่อนนะ กดออกลิงก์สร้างลิงก์นะครับกดคัดลอก หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ Facebook ของเรา แล้วก็กดไปวางแค่นี้ครับทุกคนเสร็จแล้ว พอเราสร้างรูป วิดีโออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็กดโพสต์เลยนะครับ พอโพสต์เสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นวิดีโอ
ฉลามชอบงับคุณ
นี้เองครับ
ส่วนผมน่ะชอบคุณ
โอเคง่ายๆนะครับทุกคน
งับแบบว่าผมแค่หลงรัก
ลองไปฝึกทำกันดูครับไม่ยากเราจะได้รูปสวยๆแบบนี้นะครับก็มีลูกเล่นแล้วก็แนบลิงก์ Line OA ของเราไปด้วยเขาสนใจเขาก็จะจิ้มไปที่ Line OA ของเรานะครับแล้วก็เปิด Line มาเสร็จปุ๊บ ก็จะมาเจอการ์ด message แล้วก็วิดีโอรับสมัครนะครับ เนี่ยเจอข้อความของเราแบบนี้ เขาก็จะกดลงทะเบียนเสร็จปุ๊บรับสินค้าทดลองไปใช้ได้เลยโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ